สารอะไรกันแก่ได้และเหมาะกับผู้หญิงวัย สี่สิบ up แนะนำสองตัวนี้เลยค่ะ ตัวแรกค่ะ Resveratrol สารสกัดจากเปลือกองุ่น ตัวนี้นะคะมีคุณสมบัติที่เด่นมากๆเลย คือมันปกป้อง ดี เอ็น เอ ชะลอการหดสั้นของเทโลเมียร์ทำให้ลดอัตราการเกิดมะเร็งได้สูงถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และมีคุณสมบัติในการดูแลสุขภาพผิวค่ะ ช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไปทำให้ผิวเนี่ยแข็งแรงทำให้ผิวสวยขาวแล้วก็ดูสดชื่นด้วยนะคะ และยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระลดความเสี่ยงโรคหัวใจลดไขมันอุดตันอีกด้วยค่ะ เรียกว่าดีตั้งแต่ข้างในออกมาสู่ข้างนอกเลยค่ะ ตัวที่สองนะคะ Citrus Bioflavonoid เด่นๆเลยนะคะ ของตัวนี้นะคะ คือเขามีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระเพิ่มภูมิคุ้มกัน แล้วก็คุณสมบัติที่เหมาะกับผู้หญิงวัย สี่สิบ up มากๆเลยก็คือว่าร่างกายของเราพออายุมากขึ้นมันเหมือนการเผาผลาญมันลดลงอะค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราดูแลตัวเองเหมือนเดิมแต่ทำไมหุ่นเรามันไม่เหมือนเดิมรูปร่างเราไม่เหมือนเดิม ตัวนี้จะเข้ามามีบทบาทในการช่วยมากๆเลย เพราะมันช่วยให้เกิดอัตราการเผาผลาญที่ดี ในสารสกัดจากส้มนี้นะคะ มีสารซิเนฟรีน สามารถช่วยในการลดความอยากอาหาร กระตุ้นการเผาผลาญช่วยให้รูปร่างของเราดีขึ้นได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังลดอาการภูมิแพ้นะคะ ปรับสมดุลการทำงานของหัวใจและหลอดเลือด แล้วก็ที่สำคัญช่วยปรับสมดุลการทำงานของระบบน้ำตาลในเลือดด้วยค่ะ สองตัวนี้ค่ะ รวบรวมเอาไว้แล้วนะคะ เป็นสารสกัด Cellmatrix Resveratrol Citrus Complex อยู่ใน Estella Pro เอ็ม โฟร์ เอ็กซ์ สูตรนี้ค่ะถึงได้ฉายาว่ากันแก่แก้วัยทองป้องกันมะเร็ง ได้รับรางวัลการันตีเป็นรางวัลนวัตกรรมที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ Invention Geneva ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ค่ะ